ลงเองได้ไหมลูก ลงได้สิ ค่อยๆลงมา
ทำแบบนี้โยแบบนี้
อือหือ
ทำแบบนี้ มันไม่ยาก
ไม่เป็นไรลงมาแล้ว ไม่ต้องเอามือจับหนูทำได้ค่อยๆย่อขาลงมาลูก โอ้ มาลงมาลูก
ทำได้แล้ว
มาลงมา อือหือ เห็นไหมไม่ต้องเอามือจับแล้ว
ไม่จับเพราะว่าเมื่อกี้มันสูงไป
มาแล้วลูก เห็นไหมทำได้แล้ว
เกือบถุงหายแล้ว
ฮึบ เย้ถึงแล้วเห็นไหมเก่งมาก
ไม่เปียกแล้วปากใครเล่นใครเล่นเลย
ก็เพราะมันเริ่มมืดแล้วลูก